อาร์ตเห็นใจนาฟโดนทัวร์ลง เผยชาวเน็ตขุดวาร์ปแฟนผิดหมดแทบทุกเรื่อง ยอมรับแล้วว่าไม่โสดสำหรับอาร์ตพศุตม์บานแย้ม หลังชาวเน็ตแห่เปิดวาร์ปแฟนสาวนอกวงการผู้ที่อยู่ข้างๆ คอย support อาร์ตมาตลอดหลายปี ซึ่งเธอนั้นชื่อว่าปุ้ยคบกันมา 6 ปีกว่าแล้ว รักครั้งนี้ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดเพราะคนสนิทใกล้ชิดจะรู้มาโดยตลอด อย่าเรียกว่าเมียเพราะยังไม่ได้แต่งงานการเรียกคนรู้ใจก็พอ ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นกับนาฟหลานสาวของแพทณปภาล่าสุดอาร์ตเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า เห็นใจที่นาฟโดนกระแสสังคมโจมตี เราไม่คิดว่าการที่เขามาขอทำคอนเทนต์จะกลายเป็นกระแสตีกลับ ส่วนเรื่องแฟนสาวที่โดนขุดวาร์ปนั้นอาร์ตบอกว่าทุกคนที่เข้าไปขุดหมดเลย ขุดว่าคนนี้เป็นใครมายังไงผิดหมดเลยใครขุดมาผิดหมดเลยผิดหมดทุกอย่างเลย แต่ผมไม่บอกความจริงเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ ผิดหมดทุกอย่าง คนถูกต้องแต่ทุกอย่างผิดหมดเลย ผมอยู่ในวงการบันเทิง 17 ปี หลอกถามผมไม่ได้หรอก แต่เอาจริงๆ อย่าไปยุ่งเลย ผมอยากให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่แบบว่าไม่ให้เกียรติหรอหรืออะไรหรอ มันก็กลายเป็นว่าไม่มีพื้นที่ส่วนตัว โอเค เขาคบเราแหละ คบกันคุยกันพอเราเลิก เขาก็กลายเป็นด่างพร้อยเพราะเราแล้ว อธิบายง่ายๆ ดาราเปรียบเสมือนคนสาธารณะถูกไหม งั้นดาราสร้างบ้านกระจกเลยไหม ทำอะไรให้เห็นหมดเลยดีไหม มันควรมีพื้นที่ที่เป็นอิฐที่บังตาให้มีพื้นที่ส่วนตัวบ้างแค่นั้นเอง ถามว่ากระแสที่เกิดขึ้นฝ่ายหญิงโอเคไหมอาร์ตบอกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย เขาแค่ว่าถ้าจะไปสืบอะไรก็ให้มันจริงอะไรแบบนี้